โอปอเฉิดฉายมากทุกคนวันนี้กับงานเปิดตัวหนังระดับโลกอย่าง Avatar Fire and Ash ที่ลอสแองเจลิสทุกคน ซึ่งอย่างที่เรารู้มาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับว่าโอปอเนี่ยเป็นคนไทยคนเดียวที่ถูกรับเลือกให้ไปเดินพรมแดงในงานเปิดตัวที่หนังเรื่องนี้ทุกคน ซึ่งวันนี้นะครับโอปอเนี่ยเลือกที่จะ represent ความเป็นแบรนด์ไทยโดยการที่สวมชุดพิพัชระนะครับ ซึ่งแบรนด์นี้นะครับบอกเลยว่าเป็นชุดที่มาจากการรีไซเคิล ซึ่งชาวต่างชาติทุกคนอึ้งเลยกับชุดนี้ของโอปอ เพราะว่ามีความสวยเก๋ มีความไล่เลเยอร์จากสีฟ้ามาเป็นสีแดง คือตอบโจทย์กับหนังอวตารในซีซั่นนี้มากๆนะครับ แล้วพอทุกคนรู้ว่าคือชุดรีไซเคิล ฝรั่งอึ้งกันไปอีก ว่าแบบ oh my god นี่คือชุดจากการที่ใช้เศษพลาสติกรีไซเคิลมาทำชุด ซึ่งบอกเลยว่าออกมาได้ luxury สุดๆ และการเดินต่างๆ คือแบบ โอ้โห ตากล้องนี่คือรักเลยนะ คือบอกเลยว่าสื่อทุกสื่อจับตามองสุดๆ สวยมาก สวยมาก เอาไงมิสเวิลด์คนแรกคนเดียวของไทย